สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับอยู่กับ Keng PC Gamer ครับและนี่คือ Become Legend เล่นเป็นคริสเตียโน่ โรนัลโด้นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ <laughs> พี่โดนี่ห่างหายไปนานครับหลังจากที่เรา พากเขาเรียกอะไรครับไปพากแมตช์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นก็หาเวลามาทำ Become A Legend ให้นะครับตอนนี้คว้าบัลลงดอร์สมัยที่สี่ไปแล้วนะครับจากการประกาศผลเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาหรือเปล่าใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหรือเปล่านั่นแหละนะครับก็ได้เรียบร้อยครับบัลลงดอร์ของพี่โดสมัยที่สี่ตอนนี้ก็ จะมาเล่นกับเยอรมนีครับในโปรตุเกสเล่น แมตช์กระชับมิตรครับกับทางด้านทีมชาติเยอรมนีครับ ก็ไปลุยกันเลยครับพี่โดตอนนี้อยู่ที่เอสโดดูราเกานะครับ ก็ผมอาจจะพากเต็มเหนียวไม่ได้เพราะว่าเสียงเสียงยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับพยายามทานยาแล้วก็ดูแลตัวเองก็ไม่อยากให้คลิปมันห่างหายไปนานครับเดี๋ยวเพื่อนจะเหงานะครับ เอาละครับตอนนี้อยู่กันที่เอสโดดูราเกานะครับเป็นแมตช์ที่ระหว่างโปรตุเกสพบกับเยอรมนีครับเล่นไปพากไปโหมดนี้เป็นการเล่นเป็นคริสเตียโน่ โรนัลโด้นะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าทำไงถึงจะเล่นเป็นพี่โดได้ก็เข้าไปที่โหมด Become a Legend นะครับ ซึ่งคลิปแรกนะครับคลิปแรกของ ก็พิมพ์ไป Become a Legend เล่นเป็นพี่โด อี พี หนึ่งก็ได้นะครับมันจะมีบอกว่าการเข้าไปเล่นโหมดเนี้ยเล่นยังไงนะครับ โอเคมามาดูกันเลยครับเกมนี้ โปรตุเกสคริสเตียโน่ โรนัลโดเราเราเล่นเป็นโรนัลโดนะครับ ไม่ได้เล่นนานครับผมผมยังไม่ชินเท่าไหร่กับระบบ แล้วก็วิ่งทำทางมาขอครับขอเปิดมาล้ำหน้าครับจังหวะนี้ ล้ำไหมเอ่ย แหมวิ่งพยายาม speed ไปก่อนครับ โปรตุเกสวันนี้มีเปาโลโอลิเวล่านะครับบิ๊กบลูมาริโอลุยส์ครับก็กองหลังมีเปเป้นะครับกองกลางมีชินคอฟสโกเมส วิลเลียมคาวาโยครับกองหน้าเป็น โรนัลโดคู่กับนานี่นะครับ เตะไปติดครับแหมจังหวะนี้ ฟิลิปลามเยอรมันให้มาโอซิล คือก็ก็ต้องเล่นตามระบบนะครับจะเล่นก็ไม่ได้ครับโรนัลโดอยู่หน้าเป้า วิลเลียมดัสเลอร์กับดักได้ครับนี้เปิดมา ถึงโอซิลผมพากแรงไม่ได้นะครับยังยังยังเจ็บคออยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็โปรตุเกสได้ทุ่ม อยู่ตรงกลางเปเป้ให้ไปครับ วิลเลียมคาโยโยกหลบมาโรนัลโดขอก็แหม่ตรงกลาง จังหวะนี้ โยกผ่านโทนี่โครสโดนจิ้มด้านหลังก็แหม่โรนัลโด คือผมก็พยายามใจเย็นๆนะครับเล่นจะรีบร้อนมากไม่ได้ครับ ขอบอลจากเพื่อนนี่ <laughs> ตำแหน่งมันค้ำกันกับหลุยส์นานี่ครับอาจจะต้องสลับตำแหน่งกันก่อนครับ โอซิล เปิดไปติด ไม่ได้เล่นพี่โดนานก็ไม่ชินนะครับ ต้องต้องจับมาที่เราครับสไตรเกอร์โทนี่โครสขึ้นมาที่สไตรเกอร์ โอเคเข้าไปก็ประกบจังหวะนี้แม่โปรตุเกสรอดักครับเอริกดวม ลุยมาจังหวะนี้เยอรมนีทำเกมขึ้นมายังไม่เร่งเท่าไหร่ครับแต่ว่ายัง ได้อยู่จ่ายมาจังหวะนี้แก้ไขอย่างไรเอ้าไม่รู้กันครับ โทนี่โครสตรงกลางเป็นบอลเหินเยอรมนีครับตอนนี้ครองเหนือโปรตุเกสแล้วแต่ว่าโรนัลโดขอแบบนี้ ไม่ผ่านชโลโบเต็ง โอ้ไม่คล่องเลยครับพอไม่ได้เล่นนานครับยังไม่ชินมุมกล้องนี้นะครับ มีปัญหาครับมีปัญหาสำหรับผมฟิลิปลามจ่ายมาครับโอซิลโปรตุเกสเนี่ยเขาโยแย่งได้ ครับรอจังหวะสวนกลับเปเป้ครับโรนัลโดวิ่งหาช่องอยู่ เราเรียบร้อยให้ดีดมาให้ดูกับนันนี่จ่ายมาแล้วสปีดบัวเต็งแหมให้ที่นอยเออร์ขึ้นกลับมาครับ ยังไม่มีโอกาสได้บุกครับโปรตุเกส เยอรมนีครองบอลเหนือกว่าครับตอนนี้ มองมาแล้วโรนัลโดดูทุ่มเทครับพยายามอ่ะก็เพื่อชาติบ้านเมืองอ่ะครับมาจังหวะนี้ไม่ถึงอีกแล้ว พยายามจะวิ่งฉีกหาช่องครับเพื่อนๆยัง ครองสู้เยอรมันไม่ได้ครับ โคสบอลเร็วมาจังหวะนี้โอซิลโดนเบียดแย่งไปได้ ตำแหน่งไปค้ำกันครับโปรตุเกสให้ครองบอลก่อน แต่ยูโรตอนนี้นานี่มาที่โรนัลโด คืนกับหลังก็ไปทางขวาแล้ววิ่งฉีกมา ขอครับเปิดมาจังหวะนี้มีโอกาสแล้วหน่อยเออออกมาทันไหม จังหวะสปีดครับ แล้วก็ทำได้ดีครับโรนัลโดหาช่องจากเพื่อนแล้วเปิดให้ครับจาก ปิกรู โทนี่โครสตอนนี้กลับมาครองได้ โครสกล้องมันอยู่ใกล้นะครับวันนี้ ผมไม่ชินครับตอนนี้ยังไม่ชิน <laughs> กับมุมกล้องที่เต็งเพิ่งไม่ได้เล่นนานนะครับโครส สไวไซเกอร์ กลับมาโทนี่โครสดัสเลอร์ โอ้ดูเนี่ยเดี๋ยวมันจะเน้นคลองครับครึ่งแรกจะหมดลงไปแล้วครับไหนกระชับนี่ก็ ไม่เร่งครับเดี๋ยวจะบาดเจ็บด้วยเอาจังหวะนี้วิดีโอเขาโยปล่อย เอาตัดได้แบบนี้ครับสวยครับแล้วฉีกมาเปิดอย่างนี้โรนัลโดโอ้โห แม่โบติงนี่ก็ต้องเตะเคลียร์ทิ้งไปก่อนอ่ะก็โปรตุเกสได้ทุ่ม หรือผมพยายามวิ่งหาช่องกับเพื่อนๆ ครับทุ่มมาเขาชิงกันแบบนี้ครับโรนัลโดเปิดมาให้สวยครับไม่ล้ำหน้า โอ้แล้วทำออกไปเอง <laughs> กดเบรกแล้วแต่มันไม่เบรกไม่มีฟอร์มอะไรเลยครับครึ่งแรกไม่มีโอกาสยิงไม่มีโอกาสเข้าทำเลยครับ โอ้นี่ครับผลของการไม่ได้เล่นนานนะครับ กาก <laughs> ว่าตัวเองก็ได้ครับแม่กากมาก ลุยต่อครับโรนัลโด ก็หาจังหวะหาโอกาสครับโปรตุเกส ไม่ชินมุมกล้องมากๆครับตอนนี้ฟิลิปลามเปิดมานะนี่ พลิกสวยมาที่โรนัลโดมีโอกาสแล้วสับแบบนี้ครับโอ้โห นอยเออร์เซฟ มีโอกาสแบบนี้ครับโอ้ต้องดูจังหวะที่หลุดมาแล้ว คือแม่เพื่อนให้มาตรงกลางก็จริงไม่ห่างนอยเออร์มากครับกะว่าบทเสาแรกแต่ว่านอยเออร์พุ่งปัดไว้ได้ครับ โอ้ประตูเหนียวครับของเยอรมนี แล้วก็มีโอกาสก็ก็ขอหน่อยเลยครับเปิดมาอย่างนี้ก็ได้ลุ้นครับจังหวะ jumping มันสูงกว่าโอ้โหไม่เกือบเกือบได้ยิงซ้ำเอ้าเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ได้ด้วยครับโอ้โหจากจังหวะซ้ำแบบนี้ของโปรตุเกสนี่เลยครับแหมกล้องจับมาครับชินคอฟหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับต้องชมจังหวะเปิดมุมมาแล้วก็ ลูกเบียดจังหวะของคริสเตียโน่ โรนัลโด้นะครับคือเราขึ้นโหม่งเทคให้แล้วแต่ว่าไปติดนี่ครับสูงกว่าแล้วก็โหม่งนอยเออร์ปัดได้แต่ว่าซ้ำแบบนี้นี่คือไม่ล้ำหน้าครับไม่ล้ำหน้าเพราะมีผู้เล่นของเยอรมนีครับอยู่ในประตูฟิลิปลามนะครับ โอ้จังหวะซ้ำนี้โปรตุเกสได้ประตูขึ้นนำแล้วครับเปิดมุมมาต้องชมครับแรง jumping ที่สูงกว่าของโรนัลโด้ ฟอร์มดีแบบนี้นี่ครับมงมาก็ต้องปัดเลยครับแล้วก็วิ่งมาซ้ำกับชินคอฟตำแหน่งไม่ล้ำหน้าครับมีฟิลิปลามยืนอยู่กับเส้นประตูนะครับนี่ครับ เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วโปรตุเกสขึ้นนำเยอรมนีแล้วครับเกมต่อไปก็จะไปดวลกับบราซิลนะครับ นี่คือ อี พี ที่หกสิบห้าด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับที่เราเล่นเป็นโรนัลโดก็ อี พี นี้ยาวไกลที่สุดแล้วก็ตั้งแต่ทำซีรีส์ฟุตบอลมานะครับ สี่ร้อยสิบสี่ คลิปนะครับถ้าจำไม่ผิดเอามาจังหวะนี้ต้องออกมาเบโต้เคลียร์ไว้ก่อนแล้วโรนัลโดดูความขยันครับ ขึ้นโหม่งให้แล้วไปได้ต่อ speed มาอย่างนี้จ่ายโอ้โหกระชากแบบนี้ครับบัวเต็งเสียบไปก่อนแทบล้มคว่ำเลยครับโรนัลโด โอ้ต้องต้องสไลด์ดักครับแบบนี้เอาครับโปรตุเกสบุกใส่แล้วตอนนี้ได้ได้ใจครับ บอล ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับโปรตุเกสไม่กลัวเยอรมนีครับเกมนี้เข้าแล้วต้องระวังจังหวะเข้าประกบให้ดีครับ โอ้ต้องระวังมุลเลอร์โดนจิ้มได้เอาสวยครับแล้วโรนัลโดวิ่งฉีกแบบนี้ วิ่งขนานกับเชลโมเต็งครับแล้วนี่ครับฉีกมาให้แล้วโรนัลโด speed โอ้จิ้มได้เกือบไปครับ ไม่ไม่ไม่กลัวครับไม่กลัววันนี้เราฟิตนะครับ ต้องขอจากนานี่เอาครับให้มาแล้วพลิกสวยแบบนี้นี่ครับลิงสเต็ปลีลาเยอะมากแล้วให้มาตรงกลางดีมากครับชิ่งทำชิ่งกันหนึ่งสองแล้วโรนัลโดแตะไปทางขวาสวยจ่ายมาแล้วนี่ขึ้นสัดๆแบบนี้โอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับคริสเตียโน่ โรนัลโดนี่จังหวะทำชิ่งครับ โอ้สุดยอดครับ เอาจนได้ครับโรนัลโดเดี๋ยวดูแบบนี้ครับเนี่ยเล่นกันเร็วมากเจ้าตัวก็ ดีดให้ครับเราตรงกลางผู้ที่ว่าง โอ้ให้มาต้องชมครับในแตะหนึ่งครั้งของนานี่แล้วโรนัลโดเบิ้ลไปครับ คืนกลับมาครับแตะสั้นๆให้แล้วซัดด้วยขวาครับโอ้โห เฉียบคมครับจังหวะนี้ สองประตูต่อศูนย์ครับชิ่งเร็วมากครับนี่ต้องชมครับ โอ้มิคาเอลด้วยให้กับโรนัลโดแล้วเป็นนานี่ดีดให้ครับโรนัลโดซัดด้วยขวาดู ยิงหนีนะเออเข้าไปครับสองประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้นำเยอรมนีแล้วครับคริสเตียโน่ โรนัลโดแล้วเปลี่ยนตัวด้วยครับส่งตัวเบนมิคิวออกไปส่งแดนนี่ลงมาครับเสริมแนวรุกเข้าไปครับ สองศูนย์ หกสิบหก นาที เริ่มเริ่มชินกับมุมกล้องแล้วนะครับนี่เริ่มเริ่มเข้าใจรูปเกมครับผมจิ้มได้เราต้องวิ่งทำช่องให้เพื่อนนะครับเยอรมนีต้องบุกครับ โกเมสพลาดแล้วโรนัลโดจ่ายเร็วทันทีขึ้นกลับมาสวยครับแล้วจังหวะนี้ทะลุช่องเปิดมาแล้วโรนัลโดถึงล้ำหน้าไปก่อนครับแบบนี้แม่ จังหวะวิ่งให้นิดเดียวนะครับเพื่อนให้ช้าไปนิดหนึ่งครับเปลี่ยนตัวเลยครับอังเดรโกเมสส่งเตโกซินวาลงมาแทนครับ นี่คือพอติดเครื่องแล้วก็ลุยเต็มที่ครับโรนัลโด นะครับก็บังทางไว้ก่อนพยายามจิ้มได้ไหมนะนี่ลาม ช้าครับช้าแล้วเสียอย่างนี้โรนัลโดขอครับเปิดให้ลานี่มาต้องดีดให้โอ้โหล้ำหน้าอีกหรือเปล่าไหม จังหวะไม่รู้กันกับเพื่อนนะครับพยายามขอเต็มที่เลยครับ มองได้เอาแล้วถึงก่อนหรือเปล่าช่วยกันไล่ครับตอนนี้โปรตุเกส สไลด์ดักไว้ได้ดีด้วยครับแล้วจ่ายแบบนี้ดีดให้นะนี่สั่งยิงโอ้ยิงครับนิ่งมาก สามศูนย์ โอ้โห โอ้สุดยอดครับ หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์แล้วก็การที่เขาทำลูกโหม่งด้วยครับทำให้โปรตุเกสได้สามประตูในเกมนี้ครับ โอ้โหนี่ครับโรนัลโดดานนี่นะครับ กล้องจับมาครับ โอ้นั่นนี่ครับ สุดยอดครับฟิลิปลามผิดพลาดครับจังหวะนี้ดูดูจังหวะที่โรนัลโดสไลด์ขวางไว้ครับ เอริกดวมครับไปพลาดจังหวะนี้นี่ครับสไลด์ดักไว้เลยครับแล้วก็เสียตำแหน่งเลยครับโรนัลโดก็ทะลุช่องให้ครับไม่ล้ำหน้าครับ ดีดมาแล้วต้องชมจังหวะหลอกของนั้นคือไม่ยิงตั้งแต่แรกครับแต่เข้าซ้ายแล้วก็ยิงผ่านมือนายเออร์เข้าไปครับ เรียบร้อยครับ สามศูนย์ แล้วโปรตุเกส ของจริงก็ให้เล่นได้อย่างนี้นะเจอเยอรมนีที่ไรเนี่ยแพ้ตลอดครับ <laughs> โอเค ก็ยังมีซีรีส์ประตูจอมขี้โม้จาก channel เราด้วยนะครับความขยันของโรนัลโดก็ฟิตเกมนี้ก็วิ่งเต็มที่หน่อย ต้องระวังการเสียบด้วยครับเดี๋ยวจะบาดเจ็บนะครับยืนตำแหน่งให้ดี เปิดแบบนี้ วิลเลียมคาโยก็ไปอัด โอซิลด้วยครับจังหวะนี้ โอ้ต้องเตือนครับเป็นมาเรโกเซ่นะครับ เจ็บเลยครับ โอ้ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย เบอร์สิบเก้าเป็นเป็นบัลลักครับ <laughs> ถามว่าทำไมบัลลักยังอยู่ก็เป็นเป็นตัวตำนานนะครับบัลลักเป็นตำนานของเยอรมนีครับ ก็ก็เดาใจก็ตรงนี้ต้องต้องเดาใจวิ่งวิ่งเดาทางครับการได้เปิดลูกเบียดมาแล้วเราสวนกับโปรตุเกสหมุงมาเอาแล้วเคลียร์ได้เบโต้ ทำได้ดีครับจังหวะนี้ โรนัลโดฉีกมาด้านข้างขอบอลครับ โอ้โหโดนแย่งไปง่ายๆเอริกดอมเสียท่ายกับโรนัลโดเราแย่งได้คืนครับ มาแบบนี้ต้องประกบให้ดีชวายไซเกอร์ลากเข้ามาแล้วดึงจังหวะรอนิดนึงยังนิ่งอยู่ครับ เข้าไปที่แปดสิบหกนาทีเปิดมาครับจังหวะนี้แล้วโรนัลโดวิ่งขอมาแล้ว เกือบแย่งได้ ต้องช่วยทีมนะครับช่วยทีมไล่บอลนี่ครับความขยันมาฟิตแบบนี้แล้วตอกส้นให้แล้วเปิดมาโอ้ดูการขยันของโรนัลโดครับวิ่งมาจี้เข้าไปแบบนี้จี้ ซัดไกลครับไม่เข้าแล้วยิงสวน ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง หลอกมาแล้วปั่นแบบนี้เสาแรกโอ้ยังไม่ได้ โอ้ดูโรนัลโดจะเอาให้ได้ครับเกมนี้ เจ้าตัวทุ่มเทมากครับ ทุ่มเทจริงๆครับดูแมตช์แบบนี้แหมพยายามวิ่งหาช่องแล้วก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้เกมนี้ <laughs> หน้าของบัลลัก แหมก็เป็นตัวตำนานนะครับอาจจะเอาแผ่นหน้ามาเสิร์ฟแล้วมันมีข้อผิดพลาดนะครับก็ชนะเยอรมนีไปสามประตูต่อศูนย์นะครับใน อี พี ที่หกสิบห้านะครับนี่ Man of the Match ด้วยครับเกมนี้โรนัลโด ก็มาดู อี พี ต่อไปนะครับแหมเล่นเต็มที่เลยครับ ชนะเยอรมนีไปสามประตูต่อศูนย์ครับแข็งแกร่งครับช่วงนี้ด้วยความฟิตเต็มที่นะครับของโรนัลโด นี่ก็มาดูแมตช์ต่อไปก็เป็นอุ่นเครื่องนะครับอุ่นเครื่องกับบราซิลครับก่อนที่จะไปลงศึกโกปาเดลเรย์นะครับ ได้ลงต่อเนื่องครับ ก็ไว้มาเจอกันใหม่นะครับใน อี พี ที่หกสิบหกนะครับเล่นเป็นคริสเตียโน่ โรนัลโดในการดวลกับบราซิลครับผม อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง Keng PC Gamer เสมอมานะครับมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับยินดีกับบัลลงดอร์ของโรนัลโดสมัยที่สี่ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ